สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุภรัตน์ พูนสิริ ศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่สาม อายุ สิบห้า ปี ชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะ
ผมชื่อเด็กชายภานุวิทย์ พิทยารัตน์ ชื่อเล่นชื่อคอปเตอร์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง อายุ สิบสี่ ปีครับ
ผมชื่อเด็กชายรัศวานเกียรติยศวีรกุลครับ ชื่อเล่นชื่อยุน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง อายุ สิบสาม ปีครับ
พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเซนต์แมรี่ จังหวัดสมุทรปราการ ที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน โจทย์ปัญหาการแข่งขัน มินิวิทยาสัประยุทธ์ค่ะ โจทย์ปัญหาคือส่งห่วงห่างๆอย่างหน่วงๆค่ะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์และการคำนวณหลักการ
อุปกรณ์ก็จะมีหลักๆนะครับ ก็เชือกลูกเสือนะครับ แล้วก็เป็นท่อ พี วี ซี ฐานของเราก็จะทำจากเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีตัวสปริง แล้วก็ตัวสลักไว้ปล่อยสปริงนะครับ แล้วก็ล้อรถเข็นแบบไว้เลื่อนนะครับ
ต่อไปเป็นวิธีการทำนะครับ ก็คือโดยการทำของเราจะคล้ายๆหลักการเดียวกับ วิธีการทำจรวดขวดน้ำนะครับ ก็คือเราจะมี นำท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี เป็นสี่อันนะครับ เพื่อได้ด้านหน้าปากกระบอกก็จะเป็นแบบนี้ และโดยท่อ พี วี ซี ของเราจะมีสองอันก็คืออันนอกกับอันใน โดยอันในสามารถหุบเข้าหุบออกได้ โดยใช้สปริงในการเลื่อนนะครับ เราจะติดสปริงไว้ตรงนี้ ทั้งสี่มุมเลยครับ แล้วก็ พอดึงสปริงออก ดึงสปริงเข้ามา ท่อ พี วี ซี อันนี้ก็จะหุบเข้ามา แล้วไปติดกับตัวสลัก สมมุติว่า ท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี นี้ยิงออกไป ก็คือโดยการมี เชือกตึงไว้สี่อันอย่างนี้ แล้วพอยิงออกไป ก็คือเหยียบสลักออก ระยะทาง หนึ่งเมตร ก็เท่ากับสลักที่หนึ่ง สองเมตรก็ทำสลักที่สองแล้วปล่อยออกไป พอปล่อยออกไป ปล่อยออกไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ จะค่อยๆหุบตัวเป็นรูปวงกลม แล้วจะไปครอบกับเป้าหมาย ครับผม
นะคะ ต่อไปเป็นการคำนวณนะคะ แต่ละทีมต้องประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อที่จะนำเชือกที่เป็นโจทย์ปัญหา ไปยิงเข้าสู่วัตถุ ซึ่งวัตถุเราจะมี ห้า ชนิดคือ มีสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ทรงกระบอกสามเหลี่ยม แล้วก็จุดศูนย์กลางคือ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ถ้าใครจุดถึงจุดนี้ก่อนจะได้คะแนน ยี่สิบ คะแนนไปนะคะ จากจุดเริ่มต้นไปหาวัตถุจะเป็นความยาว สี่ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ความยาวของวัตถุ ความยาวและระยะห่างของวัตถุนะคะ จะเป็น ห้าสิบ เซน ห้าสิบ เซนติเมตร ห่างกันเท่าๆกันนะคะ ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้ นี่คือแบบจำลองนะคะ เป็นการเข็นไปแล้วไปยิง เข้า เข้ามาที่จุดเริ่มต้น เพื่อจะยิงเชือกไปหาจุดวัตถุนะคะ ซึ่งระยะห่างเหล่านี้เรายังค่าประมาณไม่ได้ แต่เราจะประมาณไป หนึ่งถึงสอง เมตร ซึ่งวัตถุที่เราทำโดยการใช้ยิงนะคะ จะเป็นล้อเลื่อนแบบนี้นะคะ นี่คือแบบจำลอง แล้วก็ยิงเข้าไปเพื่อที่จะได้คะแนนแล้วทำทำทำเวลาเพื่อที่จะแข่งกับอีกทีมหนึ่งนะคะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ